ในหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณขาวงการบันเทิงบ้านเรานะคะนอกจากจะมีศิลปินดารานะมาจัดคอนเสิร์ตบ้านเราหรือว่ามาเยี่ยมชมแฟนคลับศิลปินดาราระดับต่างประเทศใช่ไหมคะมากันหลายคนเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าดาราไทยนะคะก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็ไปหาฐานแฟนคลับมากมายต่างประเทศเทียบเท่ากับดาราอินเตอร์เลยทีเดียวค่ะ
ในปีที่ผ่านมาบ้านเรากลายเป็นประเทศแรกๆในแถบเอเชียที่ศิลปินต่างแดนเลือกที่จะมาเยือนเพราะมักจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากแฟนคลับชาวไทยแต่ในปีนี้ถ้ามองย้อนกลับไปไม่ได้มีแต่คนดังแดนกิมจิหรือกลุ่มบอยแบนด์หน้าหล่อเท่านั้นที่ได้รับความนิยมข้ามประเทศเหล่าศิลปินนักแสดงหลายคนของไทยก็กลายเป็นคนดังต่างแดนไม่น้อยไปกว่าซุปตาร์ประเทศอื่นๆกลุ่มแฟนคลับต่างแดนที่ดูจะให้ความสนใจกับคนดังในบ้านเรามากที่สุดในตอนนี้ก็ต้องยกให้กับกลุ่มแฟนคลับอาตี๋อาหมวยแดนมังกรเพราะในปีที่ผ่านมากระแสละครและภาพยนตร์ของไทยที่ไปออกอากาศในจีนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากส่งผลให้นักแสดงไทยกลายเป็นขวัญใจของอาตี๋อาหมวยไม่ว่าจะเป็นพระเอกคนดังป้องณวัฒน์ที่ต้องยกให้เป็นนักแสดงไทยอันดับต้นๆที่มีกลุ่มแฟนคลับติดตามงานละครและยังเป็นนักแสดงไทยคนแรกที่ได้ร่วมงานละครแบบเต็มตัวพร้อมกับการขึ้นแท่นเป็นพระเอกกับผลงานละครจีนเรื่องแรกที่เตรียมออกอากาศทางช่องหูนานโดยละครเรื่องนี้ได้ร่วมประชันฝีมือกับนักแสดงชื่อดังแดนมังกรไม่ว่าจะเป็นล้อเจียเหลียงพระเอกจากละครเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดและนางเอกดาวรุ่งโหลอี้เซียวอีกด้วย
ละครเดิมเขาซื้อละครผมไปออกก็ เขาเรียกอะไรซื้อละครไปไปแปลเป็นภาษาจีนเขาคงอยากเห็นผมเล่นกับ production จีนจริงๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาคง ก็ก็ คงอยากเห็นเราใน look ที่แบบ เป็นจีนจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ลองดูครับก็อยากให้มองว่าเป็นการทำงาน รูปแบบใหม่ที่เหมือนกับว่าเราแบบเราไปเจออะไรที่มันท้าทายมากขึ้นทำให้เราแข็งแรงขึ้นแล้วเก่งขึ้นอะไรอย่างงี้มัน
ตามมาติดๆกับอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตมาริโอ เมาเรอร์ที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักที่ควงคู่นางเอกในจอใบเฟิร์นพิมชนกไปโด่งดังเป็นพระนางคู่ขวัญทันทีที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายซึ่งนอกจากจะได้รับความนิยมจากแฟนๆแดนมังกรแล้วยังได้รับความนิยมจากแฟนคลับฟิลิปปินส์อย่างถล่มทลายอีกด้วยและหลังจากมีชื่อเสียงโด่งดังมาริโอก็ได้มีโอกาสฝากฝีมือทางการแสดงทางจอเงินกับภาพยนตร์จีนเรื่อง Love on That Day ซึ่งก็ยิ่งทำให้แฟนแดนมังกรชื่นชอบมากยิ่งขึ้นโดยในปีหน้ามาริโอก็กำลังจะมีผลงานละครจีนแบบเต็มตัวให้ได้ชมกันหลังจากที่รอคอยกันมานาน
ก็ดีครับที่นู่นเขาก็ support ว่าดีมากแล้วก็เขาก็เป็นแฟนอย่างเหนียวแน่นตั้งแต่หนังเรื่องแรกเลยครับ
ความคืบหน้าล่าสุดของละครเป็นยังไง
ก็น่าจะเป็นปีหน้าครับน่าจะน่าจะได้ได้ถ่ายกันปีหน้าอะไรเงี้ยครับ
มาถึงคู่นักแสดงที่โด่งดังแบบแพ็คคู่กันบ้างงานนี้ต้องยกให้กับคู่จิ้นออมสุชาและติ๊นาศุภนาฎที่ได้รับความนิยมแบบสุดๆกับภาพยนตร์ Yes or No ทั้งสองภาคความฮอตของสองสาวส่งให้ติ๊นาได้มีโอกาสร่วมแสดงภาพยนตร์จีนเรื่อง We Are Young ร่วมกับนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังพร้อมกับได้ร่วมแสดงกับนักแสดงสุดฮอตแดนกิมจิอย่างคิมวูบินอีกด้วย ถ้าพูดถึงคู่จิ้นที่กระแสดีไม่มีตกก็ต้องยกให้กับคู่ของพระเอกคุณพ่อลูกหนึ่ง mike pirat และออมสุชา กับซีรีส์เรื่องดัง Full House วุ่นนักรักเต็มบ้าน ที่ฮอตไปแบบทั่วบ้านทั่วเมือง จนทำให้เกิดกลุ่มแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นการการันตีความโด่งดังของคู่จิ้นคู่นี้ ก็คือการจัดงานกิจกรรมแฟนมิทติ้งเพื่อแฟนคลับแดนมังกร ซึ่งก็ได้รับความสนใจ มีอาตี๋อาหมวยแห่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก จะเห็นได้ว่ารายชื่อนักแสดงไทยที่แฟนคลับแดนมังกรชื่นชอบจะมีจำนวนแฟนคลับติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางเวยป๋อโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ได้รับความนิยมมากในจีน โดยมีจำนวนติดตามตั้งแต่แสนคนจนถึงล้านคนตามความนิยมของนักแสดงค่ะ ความโด่งดังของนักแสดงไทยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยปอยตรีชฎาที่นอกจากจะเคยไปโลดแล่นบนจอเงิน ผ่านภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของฮ่องกง ที่ทำให้เจ้าตัวได้ประกบคู่กับพระเอกดังถึงสองคน ทั้งกูเทียนเลอร์และจางเจียฮุย จนทำให้โด่งดังมาแล้ว ในปีนี้ดีกรีความฮอตของสาวคนนี้ก็ยังไม่มีแผ่ว มีผลงานภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง รวมถึงการมารับบทนำในภาพยนตร์ร่วมทุนจีนฮ่องกงไทยในเรื่อง Love Call เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ชมจะได้ร่วมพิสูจน์ฝีมือการแสดงของเธอค่ะ ข้ามมาฝั่งบอลิวูดกันบ้างเพราะในปีนี้นักแสดงสาวไทยก็ได้รับความนิยมจากแดนภารตะอยู่ไม่น้อยสำหรับสาวแอนมิตรชัยที่ไปสร้างผลงานจนเข้าตาผู้กำกับจนโด่งดังแจ้งเกิดในบอลิวูดแบบเต็มตัว โดยมีโอกาสแสดงประกบกับลาจิฟคันเดเวลพระเอกค่าตัวหลักร้อยล้านในภาพยนตร์เรื่อง It's Actually ล่าสุดแอนมิตรชัยได้เปิดตัวอัลบั้ม Go Inter ภายใต้สังกัด Universal Music ในอัลบั้ม Live My Life My Way ซึ่งเป็นเพลงภาษาฮินดูแนวป๊อปแดนซ์ที่มีเอกลักษณ์และกลิ่นอายเป็นภารตะมาผสม เพื่อสื่อให้เห็นถึงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของอินเดีย รวมถึงแทรกเอกลักษณ์ความเป็นไทยลงไปด้วยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของเหล่าคนดัง เพราะเมื่อมีนักแสดงที่นำร่องเบิกทางสู่การโกอินเตอร์และประสบความสำเร็จไปหลายคนแล้ว เชื่อว่าปีหน้าจะมีดาวอีกหลายดวงที่ไปส่องแสงเจิดจรัสอย่างรุ่นพี่เพิ่มขึ้นอีกแน่นอน